เช็คเครดิตบูโรตัวเองติดแท็กซิ่งหรือเปล่าอยากรู้ดูคลิปนี้นะคะ ลูกค้าหลายคนใช่ไหมคะ ก่อนที่จะยื่นซื้อรถยนต์เนี่ยก็อยากจะเช็คเครดิตบูโรตัวเองดู ว่าเครดิตแบบนี้สามารถเช่าซื้อได้หรือเปล่า ซึ่งก็จะมีหลายคนที่กังวลว่าแล้วถ้าเช็คไปแล้วเนี่ยจะติดแท็กซิ่งไหมพี่หน่อย ถ้าเกิดติดแท็กซิ่งมาเนี่ยตอนนี้ยิ่งไฟแนนซ์เนี่ยเข้มงวดเรื่องนี้อยู่ วันนี้พี่หน่อยก็เลยจะมาให้ข้อมูลสำหรับการเช็คเครดิตบูโรแบบไหน ติดแท็กซิ่งและแบบไหนไม่ติดแท็กซิ่งนะคะลูกค้า การเช็คเครดิตบูโรแบบไม่ติดแท็กซิ่งก่อนแล้วกันนะคะ แบบไม่เจอแท็กซิ่งเลยเนี่ยก็คือ 1 เช็คกับสำนักงานใหญ่โดยตรงนะคะ สาขาอยู่ในตัวกรุงเทพนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเช็คได้เลยเข้าไปสามารถขอเช็คเครดิตบูโรตัวเองได้เลยสำนักงานใหญ่ ไม่ติดแท็กซิ่งหรือเช็คที่สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง อันนี้ก็เป็นเหมือนสำนักงานย่อยอะค่ะ ก็สามารถที่จะเช็คได้เหมือนกัน ก็จะไม่ติดแท็กซิ่งเหมือนกัน เพราะเราไปเช็คเครดิตบูโรโดยตรงนะคะ อีกอันหนึงก็คือการเข้าไปขอธนาคาร เดินเข้าไปที่ธนาคาร ขอเช็คกับธนาคารนะคะ อันนี้ก็จะไม่ติดแท็กซิ่งเหมือนกันนะคะ สามารถเดินเข้าไปหาธนาคารแล้วบอกเขาว่าขอมาเช็คเครดิตบูโร อันนี้ก็จะเป็นการฝากเช็ค เขาก็จะให้เราเซ็นเอกสารแล้วก็ส่งเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ สำนักงานใหญ่ก็จะส่งเอกสารกลับมาให้เรา แบบนี้ก็ไม่ติดแท็กซิ่งเหมือนกันค่ะลูกค้า ถ้าคุณทำเช็ค 3 วิธีนี้นะคะ ที่พี่หน่อยบอกจะไม่เจอแท็กซิ่ง แล้วถ้าที่เช็คแบบไหนถึงติดแท็กซิ่งล่ะพี่หน่อย นั่นก็คือการเช็คผ่านแอปธนาคารค่ะ ตอนนี้แอปหลาย ๆ แอปเลยสามารถให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปเช็คเครดิตบูโรตัวเองดูได้ก่อนที่จะยื่นกู้เงินกับแอปนั้นๆ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นการเปิดการเช็คเครดิตแบบผ่านแอป เมื่อเปิดเช็คเครดิตแบบผ่านแอปเนี่ยจะกลายเป็นนับแท็กซิ่งทันทีนะคะ ลูกค้า เมื่อคุณติดแท็กซิ่งจากการเช็คเครดิตผ่านแอปแล้วเนี่ยเวลามาเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยต้องบอกว่าแบงก์ก็โหดร้ายเหลือเกิน ไม่ให้อภัยเลยค่ะ แค่เจอแท็ก2แท็กเนี่ยก็แทบจะไม่เอาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่หน่อยเตือนไว้ ถ้าไม่มั่นใจเครดิตอยากเช็คเครดิตบูโร ไปสำนักงานใหญ่มันไกล ไปศาลาแดงมันไกลสำหรับลูกค้าต่างจังหวัด ไปที่ธนาคารสาขาใกล้บ้าน ขอเช็คเครดิตบูโรนะคะ อันเนี้ยไม่ติดแท็กซิ่ง อย่าเช็คผ่านแอปเด็ดขาด อย่าเปิดโทรศัพท์มาแล้วก็จิ้มผ่านแอป พอจิ้มผ่านแอปปุ๊บ คุณจะติดแท็กซิ่งทันที และจะทำให้เช่าซื้อรถยนต์ยากขึ้นมากๆเลยค่ะ ลูกค้า นี่ก็เป็นหนึ่งข้อมูลนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักมาโทรมาสอบถามพี่หน่อย เรื่องของการเช็คเครดิตบูโรตัวเองติดแท็กซิ่งหรือเปล่า ถ้าคุณดูคลิปนี้นะคะ รับรองค่ะ เข้าใจ 100% แน่นอนค่ะ